วันนี้เราจะมาอัปเดตหนังสือการ์ตูน Parallel Paradise กันนะฮะว่าในปัจจุบันเนี่ยบ้านเราเนี่ยเขาออกมาแล้วทั้งหมดกี่เล่ม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือบังเอิญผ่านเข้ามานะครับคลิปนี้นะฮะเราจะมาอัปเดตข่าวสารหนังสือการ์ตูน Parallel Paradise กันนะฮะว่าลิขสิทธิ์ของไทยในปัจจุบันเนี่ยเขาออกมาแล้วทั้งหมดกี่เล่มกันนะฮะซึ่ง Parallel Paradise เนี่ยก็จะเป็นการ์ตูนแนวแบบ สิบแปด บวกนะฮะมีฉากเซ็กมีฉากวาบวิวโป๊เปลือยซึ่งนะวันที่ถ่ายคลิปนะฮะวันที่หกสิงหาคมเนี่ยเขาออกมาแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด เล่มนะฮะตามนี้เลยนะฮะก็เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูกันดีกว่าว่าแต่ละเล่มเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะมาเริ่มกันที่เล่มที่หนึ่งนะฮะก็อยู่ตรงหน้านี้เลยนะฮะมาในโทนสีชมพูชมพูนะฮะพวกฟอนต์พวกตัวหนังสือต่างๆนะฮะก็จะเป็นรูปของตัวละครตัวนี้เลยนะฮะเรียกว่าเป็นนางเอกหลักก็ได้มั้งนะเพราะว่ามันเป็น ผู้หญิงคนแรกที่ได้กับพระเอกนะฮะก็จะมีชื่อผู้แต่งชื่อเรื่องอะไรต่างๆนะฮะเป็นเล่มที่หนึ่งเนาะด้านข้างก็เป็นประมาณนี้นะฮะราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะฮะเป็นของเอ่อค่าย First Page Pro นะฮะนี่ลิขสิทธิ์ถูกต้องนะฮะก็เรื่องนี้เนี่ยเป็นแนวแบบ สิบแปด บวกเนาะก็จะมีฉากเอ่อโป๊เปลือยว่าวิวนะมากมายก่ายกองเลยทีเดียวเชียวนะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้นะก็จะมีพวกรายละเอียดต่างๆนะฮะแล้วก็พวกเอ่อเรื่องเรื่องย่อนะฮะเกริ่นนำเรื่องนะฮะตรงอยู่ด้านหลังตรงนี้เนาะเล่มแรกก็มีประมาณนี้นะฮะเล่มที่สองฮะมาในโทนสีน้ำเงินนะฮะเป็นน้องนักธนูของเรานั่นเองนะฮะนี่หน้าตาเล่มสองก็เป็นประมาณนี้นะฮะเป็นน้องผมสั้นนักธนูนะแล้วก็ด้านข้างก็เป็นประมาณนี้ยังราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนเดิมนะฮะราคาตามปกเนาะแล้วก็ด้านหลังฮะ
Okay.
ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเป็นเรื่องย่ออะไรต่างๆเนาะว่าเรื่องราวในเล่มนี้เนี่ยมันเกิดอะไรประมาณไหนกันขึ้นบ้างนะฮะเล่มที่สามฮะมาในโทนสีส้มแบบนี้เลยนะฮะกับตัวละครตัวนี้นะฮะนี่สวยๆงามๆนะหน้าปกนะฮะขึ้นปกเนี่ยแบบตัวละครแล้วแล้วเล่มเลยนะเล่มแล้วตัวละครกันไปเลยนะฮะด้านข้างก็เป็นประมาณนี้นะแล้วก็ด้านหลังนี่ก็ไม่มีอะไรมากเนาะลวดลายก็แบบเดิมๆนะไอ้พวกลายสีส้มๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นลายเดียวกันทุกเล่มเลยนะฮะคนนี้ก็น่ารักดีนะออกซึนๆนิดนึงนะ <laughs> ออกซึนๆนิดนึงนะฮะแล้วก็เล่มที่สี่ฮะเล่มนี้มาในโทนสีม่วงนะฮะกับแม่สาวกุ้งกุ้งนะฮะ <laughs> เผื่อบางคนงงอะไรคือกุ้งกุ้งถ้าลองไปอ่านดูนะฮะ <laughs> แล้วจะรู้ว่าอะไรคือกุ้งกุ้งนะก็จะเป็นแม่สาวคนนี้เลยนะฮะเป็นคนที่ค่อนข้างพูดน้อยนะแล้วก็ชอบเต้นระบำกุ้งนะ เป็นโทนสีม่วงนะเล่มนี้เล่มที่สี่นะฮะแล้วก็ด้านข้างฮะก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนเดิมนะนี่เป็นสีสีม่วงแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ด้านหลังนี่ก็สำหรับเรื่องนี้นะฮะผม จำชื่อตัวละครไม่ได้นะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสังเกตนะสี่เล่มที่ผ่านมาเนี่ยผมจะไม่ได้พูดชื่อตัวละครเลยนะเพราะว่าผมจำไม่ได้นะฮะและเล่มที่ห้าของเรานะฮะมาในโทนแบบสีทองกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ เป็นรูปของแม่สาวคนนี้นะฮะแม่สาวโนตมนะนี่ <laughs> มากันแบบเบิ่มๆเลยนะฮะแม่สาวนักแบบนักเรียนรู้นะฮะชอบเรียนรู้เรื่องราวต่างๆนะฮะให้พระเอกเนี่ยไปสอนเลขให้ด้วยนะนี่เป็นรูปอย่างนี้เลยนะฮะสวยๆงามๆนะแล้วก็ด้านข้างฮะ เล่มที่ห้ายังราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้เล่มที่หกมาในโทนสีนี่สีเขียวนะฮะมากับแม่สาวเอ่อนมเล็กนะฮะ <laughs> คนอื่นเขาใหญ่โตกันหมดนะมามามีคนนี้เล็กหน่อยนะฮะเป็นโทนสีเขียวแบบนี้เลยนะฮะนี่ตอนตัวละครตัวนี้ปรากฏตัวมาตอนแรกเนี่ยก็ออกอารมณ์แบบ เหมือนตัวร้ายเหมือนกันนะฮะเหมือนเหมือนมีอะไรแบบปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะฮะแต่พอเนื้อเรื่องเฉลยปุ๊บเนี่ยก็สรุปว่านางก็โดนเอ่อโดนคนอื่นเขาใช้มาอีกทีนึงนะฮะนี่แล้วก็ยังราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนเดิมนะฮะสำหรับเล่มที่หกนี้
Okay.
ราคายังไม่ขึ้นนะฮะเล่มนี้เล่มที่เจ็ดฮะเล่มนี้ราคาเริ่มขึ้นแล้วฮะ <laughs> ราคาเริ่มขึ้นแล้วเป็นแม่สาวในชุดเมดนะฮะนี่ถือปืนคู่เลยนะมาในโทนสีฟ้านะฮะนี่เป็นโทนสีฟ้าสาวคนนี้ท่านเนี่ยให้อารมณ์เหมือนแบบสาวใหญ่เหมือนกันนะให้อารมณ์แบบสาวใหญ่ที่แบบค่อนข้างมีอายุนะฮะมาในชุดเมดเลยนะฮะใส่แว่นด้วยเนี่ยใครชอบสาวแว่นน่าจะชอบนะคนนี้นะฮะแล้วก็เล่มนี้ฮะขึ้นราคามาเป็นสองร้อยบาทแล้วนะฮะตามปกนะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะด้านข้างนะแล้วก็ด้านหลังฮะเล่มที่แปดฮะเล่มที่แปดเนี่ยมาในสีโทนแบบสีเลือดหมูนะฮะสีเหมือนสีเลือดหมูนะมากับสาวน้องค้อนนะฮะถืออาวุธเป็นเหมือนค้อนเลยนะฮะสาวคนนี้นะรูปร่างหน้าตาของนางก็เป็นประมาณนี้ขึ้นปกกันเล่มละคนกันเลยนะสวยงามมากนะแล้วก็นี่ด้านข้างฮะสองร้อยบาทนะ แล้วก็ด้านหลังฮะแล้วก็เล่มนี้ฮะมีความพิเศษนะฮะนั่นก็คือเขามีการแถมโปสการ์ดในเซตด้วยนะฮะนี่เป็นโปสการ์ดรูปของตัวละครเลยนะฮะนี่แล้วก็มีลายเซ็นของคนแต่งนะเป็นลายเซ็นแบบพิมพ์เอานะฮะแต่แล้วก็มีความสะท้อนแสงด้วยนะฮะนี่เห็นว่าเป็นคู่กันอย่างนี้เลยนะในเซตเล่มที่แปดนะฮะตัวหนังสือกับโปสการ์ดนั่นเองนะเล่มที่เก้าเนี่ยมาในโทนสี สีออก อะไรดีอะ สีฟ้าที่แบบหมองๆหน่อยนะฮะเป็นสีฟ้าที่ดูหมองๆนิดนึงนะแล้วก็มีโปสการ์ดนะฮะอันนี้คือผมยังไม่ได้แกะ seal นะยังอยู่ในซีลอยู่เลยนะโปสการ์ดก็อยู่ในซีลนะดึงออกมาให้ดูไม่ได้นะ <laughs> หน้าปกนะก็จะเป็นรูปของน้องคนนี้แหละนะเป็นน้องนักดาบนะนี่น้องคนนี้เนี่ยก็ออกแนวซึนๆอยู่เหมือนกันนะแต่สุดท้ายก็โดนพระเอกนะฮะซัดไปตามระเบียบนะฮะ <laughs> เป็นแม่สาวตาเดียวนะฮะหน้าปกก็จะเป็นรูปรูปของนางนี่แหละนะแล้วก็ตัวโปสการ์ดก็อยู่ตรงหน้านี้แหละนะแล้วก็ด้านข้างฮะสองร้อยบาทเหมือนเดิมนะยังไม่ขึ้นราคานะแล้วก็ด้านหลังฮะ ก็เป็นประมาณนี้แล้วก็เล่มที่สิบฮะเล่มที่สิบนี่โอ้โห มาอย่างยิ่งใหญ่นะฮะ มากันอย่างยิ่งใหญ่เลยนะไม่ใช่ตัวน้องนะตัวน้องเนี่ยไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะตัวเล็กแถมอกกระดานด้วยนะ <laughs> นะตัวเล็กแถมนมไม่ค่อยใหญ่นะไม่ไม่เหมือนคนอื่นๆนะแต่ที่บอกว่ามันยิ่งใหญ่เนี่ยเพราะว่าเล่มที่สิบเนี่ยเป็นเล่มที่มีปกพิเศษฮะนี่เป็นเล่มที่มีปกพิเศษนะเป็น เรียกว่าเป็นนางเอกหลักกันแล้วกันนะปกพิเศษเนี่ยพวกตัวหนังสืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะฮะนี่มีรูปของ น้องนางเอกคนหลักนะฮะยืนอยู่ตรงข้างหน้านี้เลยนะฮะยืนชูแขนโชว์รักแร้นะฮะด้านหลังก็เป็นประมาณนี้นะไม่ได้มีตัวหนังสืออะไรมากมายนะฮะแล้วก็ด้านข้างก็เป็นประมาณนี้นะนี่อ่าอันนี้คือตัวปกพิเศษของเขานะฮะไม่หมดแค่นั้นนะฮะในเล่มที่สิบเนี่ยนอกจากตัวปกพิเศษแล้วเนี่ยตัวแพ็กเกจของเขาเนี่ยจะมีกล่องสวมมาให้ด้วยนะฮะจะเป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะฮะเป็นกล่องสำหรับสวมมาให้แบบนี้เลยนะฮะด้านหน้าก็เป็นรูปเดียวกันกับตัวปกพิเศษนะฮะนี่มีเขียนไว้บอกว่า Limited Edition นะฮะสำหรับเล่มนี้ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับตัวกล่องของเขานะและก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ฮะในเซตเล่มที่สิบเนี่ยเขาจัดหนักจัดเต็มฮะบอกเลยว่าชุดใหญ่นะฮะถ้าสังเกตเล่มที่มันผ่านมาเนี่ยมันจะมีโปสการ์ดแถมให้เล่มที่แปดกับเก้า สองเล่มใช่ไหมแต่ว่าในเซตเล่มที่สิบเนี่ยเขาจัดหนักจัดเต็มฮะเพราะว่าเขาเนี่ยมีการออกโปสการ์ดย้อนหลังมาครบทุกเล่มนะฮะอันนี้ก็คือตัวละครในเล่มที่หนึ่งเนาะนี่ก็คนนี้เลยนะฮะแล้วก็ตัวละครในเล่มที่สองก็น้องน้องนักธนูเนี่ยนะฮะ ตัวละครในเล่มที่สาม เล่มที่สี่ เล่มที่ห้านะฮะเล่มที่หก เล่มที่เจ็ดนะแล้วก็เล่มที่แปดก็มีไปแล้วแล้วก็เล่มที่เก้าก็มีไปแล้วที่ตามที่ให้ดูไปนะแล้วก็โปสการ์ดของเล่มที่สิบนะฮะก็คือเล่มนี้เลยนะฮะนี่
Okay.
แล้วก็โปสการ์ดพิเศษอีกหนึ่งใบนะฮะก็คือโปสการ์ดที่มีลวดลายตามปกพิเศษนี้เลยนะฮะมีการออกโปสการ์ดย้อนหลังให้ครบทุกเล่มนะฮะเป็นโปสการ์ดของตัวละครครบทุกเล่มเลยนะฮะตามหน้าปกนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีงามมากๆนะฮะโอ้โหจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะสำหรับเซตพิเศษของเล่มที่สิบนี้นะก็เล่มที่สิบนี้นะฮะก็จะมาในธีมสีออกเอ่อเขียวๆทะเลนะเขียวๆอมฟ้านะฮะพวกตัวหนังสืออะไรต่างๆนะมากับน้องมือระเบิดนะฮะน้องที่แบบชอบทำหน้าตาบึ้งตึงอยู่ตลอดเวลานะฮะแล้วก็ตรงสันก็เป็นประมาณนี้นะฮะนี่ก็ไม่มีอะไรนะก็เหมือนเหมือนกันทุกเล่มเนาะก็ด้านหลังก็เป็นตามนี้เลยแล้วก็เล่มสุดท้ายที่ออกมานะปัจจุบันนะฮะณวันที่หกสิงหาวันที่ถ่ายคลิปนะฮะก็คือเล่มที่สิบเอ็ดฮะมาในโทนสีเหลืองนะฮะแล้วก็มีโปสการ์ดอีกเหมือนกันนะโปสการ์ดเนี่ยซีลอยู่ในเล่มเลยนะอันนี้ผมยังไม่ได้แกะซีลออกนะก็จะเป็นรูปของ น้องน้องหอกนะฮะ <laughs> โอ้จำชื่อใครไม่ได้สักคนเลยเนี่ยฮะเป็นน้องที่ถือหอกอยู่แบบนี้เลยนะน้องหัวทองหัวเหลืองนะฮะด้านข้างฮะ ก็เป็นประมาณนี้นะยังยังสองร้อยอยู่นะราคาแล้วก็ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะฮะโอเคฮะสำหรับ Parallel Paradise นะฮะเล่มลิขสิทธิ์ในประเทศไทยของเรานะฮะก็อย่างที่เห็นนะฮะออกมาถึงเล่มที่ สิบเอ็ด นะฮะในปัจจุบันนี้นะฮะก็เดี๋ยวเอาไว้ในอนาคตนะฮะถ้าเกิดว่ามีพวกเล่มพิเศษ
Okay.
Limited Edition นะฮะแถมปกพิเศษหรือว่าแถมนู่นนี่นั่นออกมาอีกนะฮะก็เดี๋ยวเอาไว้มารีวิวแยกให้อีกทีกันละกันนะฮะส่วนใครที่อยากดู คลิปที่ unbox นะฮะแกะกล่องเล่มพิเศษอันนี้นะฮะก็สามารถไปย้อนดูได้ในคลิปเก่านะฮะเคยทำคลิปแยกไปแล้วคลิปหนึ่งนะฮะสำหรับตัวบล็อกพิเศษเล่มที่สิบอันนี้นะฮะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาติชมกันได้นะถ้าชอบวิดีโอกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ